คุณอาร์มเธอเป็นสถาปนิกนะฮะแล้วก็ นอกจากรับออกแบบก่อสร้างบ้านแล้วนะตึกแล้วเนี่ยเธอก็ยัง รับเหมาก่อสร้างด้วยนะหาผู้รับเหมาก่อสร้างให้เจ้าของบ้านด้วยนะเธอบอกว่า นะในการทำงานเป็น สถาปนิกเนี่ยการออกแบบรวมถึงก่อสร้างเนี่ยปัญหาหนักอกของสถาปนิกทั้งหลายก็คือว่า เจ้าของบ้านเนี่ยนะพอทำเสร็จแล้วชอบเอา ซินแสมาดูนะ พอเอาซินแสมาดูปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ต้องทุบนะสารพัดนะบางคนทุบเยอะนะ ทุบหลายจุดเลยจนแบบทำให้งานก่อสร้างส่งมอบไม่ได้บางทีเสียเวลาทุบเป็นเดือน2เดือนเลยนะ บางทีทุบไปทุบมากระเทือนโครงสร้างก็ยุ่งยากอีกต้องระมัดระวังนะงานแก้ไขเนี่ย ก็ถือว่าเรื่องใหญ่นะครับฉะนั้นเธอก็จะรู้สึกว่ารำคาญและเบื่อหน่ายมากนะสุดท้ายนะ เธอก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่ว่าทุกครั้งที่รับจ้างนะออกแบบงานก่อสร้าง รวมถึงรับจ้างก่อสร้างด้วยเนี่ยเธอก็จะขอให้ ตัวเจ้าของบ้านเนี่ย พาซินแสมาดูแบบบ้านที่เธอออกแบบรวมถึงว่าขณะก่อสร้างก็พามาดูบ่อยๆว่าจะต้องปรับปรุงอะไรยังไงบ้างไหมนะ สุดท้ายปัญหาเรื่อง ซินแสกับการทุบบ้านก็จบไปทำให้เธอส่งมอบบ้านได้ตรงเวลาแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามาทุบมารื้อมาอะไรอีกนะเพราะซินแสเวลามาดู ที่ก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะถ้าไม่ทุบเลยเนี่ยเหมือนกับ เจ้าของบ้านไม่ได้อะไรยังไง บางทีก็บางคนก็สั่งทุบมั่วนะซึ่งเธอก็ไม่เห็นด้วยนะบางทีไปทุบแล้วทำให้โครงสร้างเสียหายเธอก็ไม่เห็นด้วยนะแต่ก็ทำอะไรได้นะเจ้าของบ้านเขาต้องการนะถ้าไม่ทำตามเจ้าของบ้าน ต้องการกลายไปส่งมอบงานได้ทะเลาะกันอีกนะเธอก็เลยต้องพยายามทำใจนะทำตามนะแก้ไขให้เรียบร้อย ก็เอาที่สามารถ ทำได้นะอันไหนที่มันกระทบโครงสร้างเธอก็บอกว่า ไม่ควรทำก็หาทางออกทางอื่นเอานะครับ เนี่ยปัญหาหนักอกของสถาปนิกกับผู้รับเหมาก่อสร้างก็เป็นอย่างนี้แต่เมื่อ เธอตกลงจ้างทุกครั้งเธอเปลี่ยนเงื่อนไขว่าต้องให้ซินแสดูแบบบ้านให้เรียบร้อย แล้วก็ให้มาดูในหน้างานตลอดนะ ห้ามแก้ไขอีกนะหลังจากทำบ้านเสร็จแล้ว หลังจากนั้นปัญหานี้ก็หมดไปเธอบอกว่า มีการรับเหมาก่อสร้างบ้านหลังหนึ่งนะครับ เธอคิดว่าไม่มีปัญหานะเพราะว่าเธอก็ตกลงกับทุกเจ้าก็เหมือนที่เธอคุยไว้นะทุกครั้งก็ต้องทำอย่างนี้ นะแล้วปรากฏว่าไอ้เจ้านี้เธอก็ถามแล้วถามอีกนะว่า ตกลงไม่ให้ซินแสดูฮวงจุ้ยให้แน่นะเจ้าของบ้านบอกเขาไม่เชื่อหรอกไม่ดูจะดูทำไม ไร้สาระนะครับ ปรากฏว่า พอเธอทำบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยนะจนเรียบร้อยเลยนะพร้อมจะส่งมอบเนี่ยปรากฏในวันส่งมอบงานก่อสร้างเนี่ย เจ้าของบ้านก็พาซินแสท่านหนึ่งเข้ามาดู ตึกที่ก่อสร้างไปแล้วนะ แค่นั้นแหละ นะคุณอาร์มเนี่ยเหงื่อตกเลยนะ เดือดปุดๆเลยโอ้โหเจ้าของบ้านทำไมทำอย่างนี้เนี่ยจะส่งมอบงานวันนี้แล้วเพิ่งเอาซินแสมาดูเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยแน่ทำไปเสร็จแล้วนะตกแต่งภายในเสร็จแล้วพร้อมส่งมอบแล้ว โอ้งานนี้ยืดเยื้อนะอย่างน้อยไปเดือน2เดือนนะกว่าจะได้ตังค์อีกนะกว่าส่งมอบได้ เธอก็ต้องไปทำงานอื่นด้วยนะที่รับงานไว้ เธอก็โอเคนะไหนๆก็ไหนๆเมื่อเขาพามาแล้วก็ จำเป็นนะเจ้าของบ้านเป็นใหญ่นะนายจ้างเป็นใหญ่นะครับ ทีนี้พอซินแส มาถึงปุ๊บซินแสก็เรียกเธอว่าอ้าวเป็นสถาปนิกกับคนรับเหมาก่อสร้างใช่ไหมเอาตามท่านมา ไอ้เธอก็ไม่อยากจะไปนะแต่เมื่อเจ้าของบ้านกับไอ้ซินแสเชิญอย่างนั้นเธอก็ เดินตามไปเนี่ย ระหว่างที่เธอเดินตามซินแสไปเนี่ยเธอสังเกตเห็นว่าซินแสไปเดินทั้งหมดเนี่ย ในตึกอาคารที่เธอสร้างเนี่ยประมาณทั้งหมดประมาณ10กว่าจุดนะ แต่ละจุดเนี่ยนะซินแสเขาเดินไปเองนะพอไปถึงจุด ที่หยุดเขาก็จะหยุดไว้หยุดของเขาเองนะเขาก็อยู่ตรงนั้นประมาณสักจุดละประมาณ10นาที ก็ยืนนิ่งอยู่นะเธอก็ รอนะรอให้เสร็จ10นาทีเขาก็เคลื่อนย้ายไปอีกจุดหนึ่งก็ไปยืนนิ่งเหมือนเดิมอีกจุดต่อไป10นาที ทุกจุดก็จะยืนนิ่งๆอย่างเงี้ยประมาณ10นาทีนะก็เป็นเสร็จใช้เวลาก็เกือบ2ชั่วโมงในการ ซินแสไปดูตึกนะ พอดูครบทุกจุดแล้วนะซินแสก็บอกอ้าวเสร็จแล้วกลับไป ข้างล่างดีกว่าไปคุยกันในออฟฟิศดีกว่า ก็มีการลงจากตึกมาแล้วก็ไปกลับไปที่ออฟฟิศนะเธอบอกว่าพอกลับมาถึงออฟฟิศปุ๊บเนี่ย ก็ ซินแสก็บอกโอเคเสร็จแล้วนะแก้ฮวงจุ้ยเรียบร้อยแล้วนะส่งมอบงานได้แล้ว คุณอาร์มก็งงเต็กเลยนะเอ้า ทำไมรายนี้ถึงไม่ทุบก็เลยถามว่าเอ้าท่านซินแสไม่ให้สั่งให้ทุบให้หรือแก้ไขอะไรเลยเหรอคะ โอ้ยไม่ต้องหรอกนะเราจัดการแก้ไขให้เรียบร้อยหมดแล้วเอ้า เวลาคนอื่นมาดูเนี่ยทุบโน่นทุบเนี่ยจนโอ้โหสารพัด เลยซินแสบอกโอ้โหไอคนที่สั่งทุบเนี่ย นะมันไม่ได้เป็นซินแสจริงหรอกไม่รู้เรื่องนะ ทุบเพื่อเอาผลงานแค่นั้นแหละจริงๆแล้วเนี่ยนะท่านก็เลยสอน คุณอาร์มนะว่าหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยนะเรื่อง ลมกับน้ำเนี่ยนะ แกบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ซินแสที่แท้จริงต้องใช้พลังจิต เคลื่อนย้ายพลังที่ไม่ดีขับไล่พลังที่ไม่ดีออกไปนะฮะจำไว้นะซินแสต้องเป็นคนมีศีลและปฏิบัติธรรมนะทำสมาธินะพลังจิตต้องดี ถึงจะขับไล่พลัง ที่ไม่ดีที่อยู่ตามบ้านเรือนได้เพราะว่าที่บางที่เนี่ยนะ เวลาก่อสร้างมาทุกที่มีคนตายหมดนะอาจจะมีวิญญาณเร่ร่อนสิงอยู่นะยิ่งที่รกร้างก็ต้องมีอยู่แล้ว ฉะนั้นวิญญาณเหล่านี้ที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะเวลาเราสร้างตึกขึ้นมามันก็จะไปอยู่ตามตึกตามซอกตามที่มันอยากอยู่นะเพราะมีตึกให้อยู่แล้วเนี่ยมันก็เข้าไปอยู่ตามจุดต่างๆนะยิ่งมีหลายตัวก็อยู่เต็มตึกอะนะฉะนั้น สังเกตได้เวลาเรา สร้างบ้านเนี่ยคนไทยพุทธถึงต้องทำบุญนะขึ้นบ้านใหม่เพื่ออะไร เพื่อให้พระทำพิธีบริกรรมนะสวดมนต์นะ ให้ศีลให้พรนะเหมือนกันขับไล่พลังจิตที่ไม่ดีออกไปด้วยแล้วก็แม้พระท่านจะเดินนั้นน้ำมนต์ เรียกว่า พรมรอบบ้านทุกที่เลยทุกตารางนิ้วเลยนะ นั่นก็เป็นการใช้พลังจิตนะพลังบุญเนี่ยขับไล่พลังที่ไม่ดีออกไปนะ ก็ท่านก็เล่าให้ฟังนี้ซินแสท่านนี้ ตอนหลังคุณอาร์มเขาทราบว่าเป็นซินแสของบริษัท ดังบริษัทหนึ่งนะใหญ่มากนะครับเราไม่อยากเอ่ยชื่อท่านนะทีนี้ คุณอาร์มพอได้ยินอย่างนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้วก็อึ้งไปว่าโอ้โหซินแสท่านนี้นี่ก็ไม่ธรรมดาเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่ สถาปนิกอย่างคุณอาร์มบอกไม่ต้องทุบอะไรเลยนะก็เลยรู้สึกเริ่มนิยมชมชอบซินแสท่านนี้แล้วนะแล้วท่านก็บอกว่าทุกจุดที่ท่านไปยืนกำหนดจิตอยู่เนี่ยนะ10 นาที10 นาทีเนี่ยท่านน่ะ ใช้พลังจิตขับไล่พลังไม่ดีให้ออกไปนะจนกว่าจะออกไปนะทั้ง10 จุดเลยต้องใช้เวลาบางจุดก็10 นาทีบางจุดก็10 นาทีเศษๆพอบางทีไม่ยอมออกก็ต้องใช้เวลานานนิดนึงนะท่านบอกว่า ท่านเตรียมการบ้านมาแล้วมาจากบ้านแล้วนะท่าน นั่งดูจากบ้านท่านแล้วว่าตรงไหนมีพลังจิต ที่ไม่ดีพลังที่ไม่ดีอยู่ท่านก็กำหนดจุดไว้10 กว่าจุดเนี่ย ที่เธอเห็นน่ะท่านพาไปดูแต่จุด10 กว่าจุดนะคือท่านทำการบ้านมาแล้วรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนบ้างท่านก็เป็นคนเดินนำไปทำให้จนเสร็จแล้ว พอเสร็จคุณอาร์มก็บอกโอ้โหสบายเลยวันนั้นก็เซ็นสัญญาแล้วส่งมอบงานงวดสุดท้ายกันได้นะก็ปิดจ็อบ รับเงินค่าก่อสร้างงวดสุดท้ายก็ได้ happy ending นะครับ เธอก็บอกว่า หลังจากนั้นเธอก็ ชอบนะ ซินแสท่านนี้เธอก็บอกว่าศึกษาไปศึกษามาเธอก็ พอรู้ประวัติซินแสท่านนี้เป็นลูกศิษย์ พระอาจารย์หลวงปู่ฤาษีลิงดำวัดท่าสุงที่อุทัยธานี แล้วก็ท่านสำเร็จ กสิณน่าจะเป็นกสิณไฟนะครับนะท่านถึงมีพลังจิตที่ขับไล่ คือลักษณะใช้กสิณไฟขับไล่พลังจิตที่ไม่ดีออกไปนะ ทีนี้หลังจากนั้นคุณอาร์มก็เลยติดสอยห้อยตามนะฝากตัวเป็นศิษย์กับ ซินแสท่านนี้ นะคุณอาร์มก็บอกว่านะซินแสแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าน่านิยม ชมชอบนะแล้วก็น่ายกย่องเพราะว่า ไม่สักแต่ทำให้ทุบนะสั่งให้ทุบนะมันทำให้เสียเวลานะขัดแย้งกันอีกต่างหากทำให้สถาปนิกเนี่ยเดือดร้อนนะ ก็ฝากไว้นะเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ นะฟังหูไว้หูนะฮะเป็นความเชื่อนะ แล้วก็บางทีก็เป็นแนวทางหากินของ คนบางคนนะฉะนั้นการ ดูดวงนะ พอมดหมอผีดูดวงทั้งหลายนี่ดูฮวงจุ้ยทั้งหลายอ่ะตั้งศาลพระภูมิทั้งหลายเนี่ยนะศาลพระพรหมทั้งหลายเนี่ยนะเป็นความเชื่อนะฮะ ซึ่งกฎหมายไม่ได้อนุญาตให้ หรือยกเว้นความผิดให้นะถ้าท่าน เรียกค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะไม่กี่ร้อยเนี่ยโอเคเนี่ยกฎหมายก็ยอมรับได้อยู่นะ แต่ถ้าหากท่านเรียกเยอะๆเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านหรือหลายล้านนี่นะเกิน ที่พอสมควรพอเหมาะนะโดยไปหลอกเขาว่าถ้าทำฮวงจุ้ยแล้วแก้ฮวงจุ้ยแล้วจะดีนะหรือว่าตั้งศาลพระพรหมพระภูมิแล้วจะดีเนี่ยนะท่านไปรับรองเขางี้ท่านก็ผิดฐานฉ้อโกงหลอกลวงกันมีหลายคดีนะไปหลอกเขาตั้งศาลพระพรหมเนี่ยศาลพระภูมิเนี่ยก็มีเรื่องถึงลงถึงศาลแล้วนะครับศาลตัดสินจำคุกกันถ้าเรียกทรัพย์เกินกว่าเหตุเกินกว่าที่ควรจะได้นะเป็นความเชื่อนะครับ ก็ไม่เชื่อต้องพิสูจน์นะฮะอย่าไปงมงายเสียเงินเสียทองเยอะแยะนะฮะฝากไว้นะครับ